ก้องไกลกับเออร์วิงจากอเมริกันนะครับ อเมริกานะฮะ มุมน้ำเงินครับ ก้องไกลได้นับนะฮะ จากการทุบเออร์วิงลงไปนับแปดครับ โอ้โห นี่ครับ เข้าไปเต็มเต็มเลยครับ ใต้คางนะฮะ โดนนับแปดไปแล้ว ยกสองเดินเครื่องแน่นอนก้องไกลต้องตั้งรับอย่างมีสตินะครับ เพราะว่าอาวุธเออร์วิงก็หนักอยู่เหมือนกันครับ หมดยกสองครับ เออร์วิงชักจะออกอาการสะดุ้งนะครับ เมื่อโดนอาวุธของก้องไกลเข้า แล้วก็ดูเหมือนชักกลัวไปนะฮะ กลัวอาวุธนะฮะทำให้เขาออกอาวุธได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในยกสอง ดูภาพช้ากันหน่อยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห ได้หมัดนะฮะ สองหมัดเลยฮะ หนึ่งครับ สองเนี่ยฮะ ดูกันต่อยกสามนะครับ ก้องไกลยังคงเลื่อมอยู่เยอะนะฮะ หลังจากได้นับในยกแรก คู่นี้มันยกสามอีกแล้วครับ ก้องไกลกับทางด้านของเออร์วิงครับ เออร์วิงดีกว่าชัดเจนนะครับ ยกสาม เพียงแต่ไม่สามารถกดก้องไกลลงไปนับได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ได้ฝากรอยแผลไว้ที่นี่ฮะ ไว้ที่หว่างคิ้วให้กับก้องไกลครับ ได้เลือดเลยนะฮะ นี่ฮะ ไม่ร่วงนะครับ ตามเก็บงานไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับเออร์วิง คือทำก้องไกลออกอาการแล้วแต่ตามเก็บงานไม่ได้ พอโดนอาวุธก้องไกลขึ้นก็ดันกลัวครับ ถอยกลูดเลยเหมือนกันนะฮะก็น่าจะเป็นก้องไกลที่เก็บชัยไปไม่เหนือความคาดหมายครับ เพราะว่าเก็บนับไปได้ตั้งแต่ยกแรกนะครับ นับแปด ยกสองเขาก็ดูดีกว่านะครับ แต่ว่ายกสามผมให้เป็นเออร์วิงครับที่สู้ได้ดีนะครับ ไม่ยอมแพ้นะฮะ แล้วก็เกือบจะได้นับคืนด้วยแต่ว่ามันแบบกล้าๆกลัวๆก็เลยแบบปิดไม่สำเร็จ มีจังหวะหนึ่งเกือบได้นับนะครับ กลับเข้าไปกอดกับเขาซะอย่างนั้นนะฮะ ไปกอดก้องไกลซะอย่างนั้นนะครับ อยู่วงนอกกำลังไล่ทุบก้องไกลเลย อยู่ดีจะไปกอดวงในเฉยเลย อ่ะ ก้องไกลแน่นอนครับ ไม่ต้องสืบครับ ได้เลือดได้ชัยด้วยครับ แต่ก็สู้ได้ดีนะครับเออร์วิง ก้องไกล